สถานการณ์ยาเสพติดตามแนวชายแดน โดยเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีความรุนแรงและมีแนวโน้มขยายตัวสูงขึ้น โดยพื้นที่นำเข้าหลักยังคงเป็นพื้นที่ภาคเหนือตอนบน ได้แก่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ และพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ได้แก่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม และมุกดาหาร โดยผู้กระทำความผิดส่วนใหญ่เป็นคนไทยชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่บนพื้นที่สูงที่รับจ้างลักลอบนำเข้ายาเสพติดตลอดแนวชายแดน ตำรวจภูธรภาคสี่ โดยพลตำรวจโทเดชณรงค์ สุทธิชาญบัญชา รักษาราชการแทน ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ จึงจัดโครงการอบรมสมาชิกแจ้งข่าวยาเสพติดนาคาน้ำโขง เพื่อแสวงหาความร่วมมือจากประชาชนในหมู่บ้าน ชุมชน ที่ตั้งอยู่ตามแนวชายแดนอำเภอริมแม่น้ำโขง และริมแม่น้ำเฮือง ในพื้นที่ หก อำเภอ เจ็ด สถานีตำรวจรวมชาวบ้านเข้ารับการอบรมทั้งสิ้น เจ็ดร้อย คน ชาวบ้านที่ผ่านการอบรมสมาชิกแจ้งข่าวยาเสพติดจะมีความรู้และความเข้าใจถึงบทบาทหน้าที่ภารกิจ และแนวทางการปฏิบัติ แนวคิดในการแสวงหาความร่วมมือจากประชาชน เพื่อสนับสนุนงานตำรวจในด้านต่างๆ และได้ผลเป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่ง พลตำรวจตรีศักดาวงศ์สิริยานนท์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลย ระบุว่ายังมียาบ้าอีกจำนวนหลายล้านเม็ดที่จะทะลักเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน เข้ามาในพื้นที่ภาคอีสานตอนบน จึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังตลอด หก อำเภอชายแดน Thai ลาว ได้แก่อำเภอนาแห้ว ด่านซ้าย ภูเรือ ท่าลี่ เชียงคาน และอำเภอปากชม ระยะทางประมาณ สองร้อย กิโลเมตร
เราจึงต้องเอาประชาชนเนี่ยมามีส่วนร่วมในการที่จะรักษาความสงบและก็สกัดกั้นยาเสพติดของจังหวัดเลยนะครับ ก็จึงได้ทำการทำโครงการ อบรมเขาเรียกว่าโครงการนาคาน้ำโขง หมายความว่าเอาประชาชนเนี่ยมามีส่วนร่วมแล้วก็ดูแลบ้านเมืองของเรา
นาคาน้ำโขงถือเป็นการแสวงหาความร่วมมือจากประชาชนในการช่วยเหลืองานตำรวจ โดยยึดหลักการมีส่วนร่วม ดังคำกล่าวที่ว่าประชาชนคือตำรวจคนแรกนั่นเอง ธนโชติ ศรีบุญเรือง นิวทีวีจังหวัดเลย รายงาน